สวัสดีทุกทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยท่องจันจะมาแนะนาวิธีการสร้างซ่อง YouTube ใหม่ทุกคนเออ <Yeah. S 1> การสร้างช่อง YouTube ใหม่รวมทั้งการเปิดสร้างรายได้ในช่อง YouTube ของเราเนาะ,เ,ะเห็นหลายคนถามเข้ามาเออคุกต้องกานแนะนาวิธีการสร้างช่อง YouTube ให้แน่อ่า ในความเป็นจริงเน้วการสร้างช่อง u t u b e เนี่ยทุกคนมันมันบริยากนะทุกคนเออมันบริยากแต่สิ่งที่มันยากก็คือวินัยทุกคนเออมันคือวินัยที่จะลงคลิปสม่ำเสมอนี่แหละทุกคนเออสิ่งที่มันยากนะก็คือวินัยในการลงคลิปสม่ำเสมอส่วนวิธีการสร้างมันง่ายนิดเดียวทุกคนเออง่ายนิดเดียวแต่ มันยากอยู่ที่การลงมือทำำําสม่ำเสมอตออ่อเนื่องนี่แหละก่อนที่จะมีคนติดตามนะว่าคือเขาเจ้าเองก็มีหลายช่องอยู่เนาะหลายช่องแต่ว่าเนี่ยละช่องกัยังบัวทานันมีคนติดตามถึงพันเนาะฉะนั้นก็เออขอฝากเลยก็แล้วกันเนาะเออเ <laughs> นาะขอฝากอย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะเพื่อจะได้เป็นกําลังใจให้กันในการในการเห็นคลิปดีๆมาเป็นขันเนาะอ่ะบัวว่าลายไปห้าง สำหรับวิธีการสร้างช่อง YouTube เนี่ยทุกคนเนาะแรกๆเวลาเราเปิด YouTube มาปุ๊บแบบนี้นะอ่ะเราเปิด YouTube มาเนาะถ้าเราบล็อกอินเราบ่มีช่องเป็นของตัวเองมันก็จะบล็อกมีผูปภาพของเขาแบบนี้เนาะเออมันจะให้เราล็อกอินแต่ตอนนี้เนี่ยครูได้ล็อกอินเข้าไปที่บัญชีของตัวเองแล้วมันก็เลยมีบุบัญชีของเขาแบบนี้มีช่องของเขาแบบนี้นะเห็นมาอันนี้ก็คือช่องใหม่นะ สร้งไม้ที่สร้างไม่ทุกคนเนี่ยหาก็สร้างเลยมื่นหนึ่งสองมื่นเนาะหาก็ลงทิปนะฉะนั้นก็นอย่าลืมติดตามให้ครูด,ด้วยเนาะเอพื่อเป็นกำลังใจให้สึ่อกันแลียกันจะได้ลงทิปดีๆมักหาก็ลงไปสี่ห้าทิพแต่เราจะลงทุกมืออย่าลืมกดติดตามไว้ทีนี้มาเบิ้งวิธีการสร้างนะการสร้างเนี่ยทางเขาเข้ามานี่นเนาะเข้ามานี่ปุ๊บเราจะไปที่ สร้างบัญชีเนาะตัวนี้เขาจะออกจากระบบก่อนก็ได้เดี๋ยวครูจะออกจากระบบก่อนหรือว่าจะสลับไปที่นี่ก็ได้อ่จะออกจากระบบเพก่อนก่อนเนาะให้ทุกคนได้เข้าใจชัดเจีนแต่เบสิกไปเลยว่า์ััน3เนาะเนี่ยถ้าเขาท่านมีช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยมันจะบอกว่าลงซื้อเข้าใช้แบบนี้เนาะลงซื้อเข้าใช้แสดงว่าเขาบอมีช่องบอมีบัญชีนะมันก็บได้ยากคือหนึ่งเขาต้องมีบัญชี gmail ทุกคนสร้างอีเมลว่า์ััน3สร้าง gmail อันนึง แล้วก็ตั้งซื้อซ่องแค่นั้นเองเนาะเออส่วนการสร้างรายได้การเปิดสร้างรายได้ก็คือเขาขบเงินไขที่เฟื่อนยูทูบเนาะเขาก็ยูทูปมันตั้งมาเขาก็สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ได 1, น,นะเช่นว่าเงินไขทีหนึ่งก็คือเราต้องมีคนติดตามอย่างน้อยหนึ่งพันคนขึ้นไปยิ่งสามารถเปิดสร้างรายได้เห็นไหมหนึ่งพันคนนะเออสองเรามียอดวิวนะ 4, ส,สี่พันชมงศ์อย่างไรเนี่ยคือเงินไขเดียว นดดนคนจะได้อ่านหมดเนาะอ่ะไปที่ลงซื้อข้าวส้ไปสร้างช่อง YouTube กันก่อนอเนาะอ่ะเอาลายใหญ่ฮะเข้าไปปึ๊บเห็นไหมเนี่ยเอาก็ไปที่เออ่เนี่ยตอนนี้มันมีบัญชีเก่าอยู่เนาะมันจะมีคำว่าใช้บัญชีอื่นเนี่ยทางประธานมีขเขาไปเลือกคำว่าสร้างบัญชีนี้นะสร้างบัญชีปึ๊บนะเอออาจจะบ่เห็นเนาะครูหมายบ่เห็น เิดตัวบิ๊กประกาออกมาก็แล้วกันเอาไปที่สร้างขั้นถัดไปแค่นั้นเองะไปต่อสเตปถัดไปเนาะะสร้างเนี่ยสำหรับตัวเองบ่เขาจะสร้างสําหรับตัวเองบ่หรือเขาจะสร้างสําหรับลูกหลานเพราะว่ามันจะมีสําหรับเด็กทั้งหากเนี่ยอย่างนี้สำหรับตัวเองปุ๊บอ่าอย่างนี้ก็ได้นะโอเคมาแล้วอ่ะทีนี้เนาะ เขาให้เขาตั้งซื้อซื้อบัญชีกูโกนะ้เนาะตัวอย่างเขาจะตั้งอันนี้จะบอไซบปไซให้ตัวเองนะจะไซให้มูนะซูบอสินะพอดีกำลังจะสร้างให้มูเลยเนาะแล้วก็แต่งบทสอนให้แต่งคลิปแนะนำให้ทุกทุกคนพร้อมเสี่ยเอาไซซื้อไซน้ำสกลุลเขานะอา่ามาที่นี่นะอืมอ่านะนลืมเียไปพร้อม เนาะกดถัดไปเนาะมันง่ายนิดเดียวเนี่ยวันเดือนปีเกิดวันบุรษินาะเพายอันนี้ตัวอย่างเนาะเออเหตุืมระบุเพตุหรนอเปล่าปึ๊บอ่ากดถัดไปอ่าที่อยู่อีเมลเขาบ่มีกระสางอีเมลเห็นไหมทำหา Gmail เขาบ่มีเขาสั่งอีเมลเลยเนี่ยเห็นไหมกดถัดไปเลยเขาสั่งก่อนกดสั่งนี่เนาะเออกดสั่งนี่ถ้าเขาบ่มีจีเมลถามวามีจีเมลอยู่แล้วเาตีจีเมลเขาใด้เลยทุกคนเห็นไหมเอออ่ะ สร้างทีมเอวแทนน่ะเอออ่ะ,ออะนี่อ่ะตัวนี้เนาะเอออ่ะเอาสร้างทีมเอวมันมันแนะนำให้เอาสร้างทีมเอวอ่ะเนาะวิบเอาก็กดฮัดไปนี่สร้างรหัสผ่านอ่ะ,ะเดี๋ยวครูจะขออ่บาบังรหัสผ่านไว้ก่อนเนาะ เขาก็ใส่รหัสผ่านตามที่เขาต้องการทั้งสื่อทั้งตัวเลขกดถัดไปนะอเอเมลสําห้องอ,อัพไซก็ได้ข้ามไปหมายเลขโทรศัพท์นะนะอ่าจะใส่หมายเลขโทรศัพท์ปึ๊บจะข้ามก้อนก็นกนได้แล้วก็ใส่ทีหลังนะนจะได้แบบนี้เออได,ได้อีเมลแล้วเรียบร้อยปึ๊บกดถัดไป อ่านเบอรเงินไขเนี่ยเขายอมครับเนาะจะมีเงินไขเนี่ยแบบนี้แบบนี้ปุ๊บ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 อ่านเบอร์เนาะอ่านเบอร์ทุกคนตั้สามบัญชี Gmail แล้วจะต้องยอมครับขอ้ขอคำนดในการบริการนะปุ๊บอ่นะเอายอมครับแล้วก็กดยอมครับนี้กดเนาะเออยอมครับนั่นเองกดไปซึ่งมันง่ายนิดเดียวนะทุกคนง่ายนิดเดียว เรียบร้อยทุกคนเห็นมามันจะมีอย่างยากอนะันร้ o u t u b e เนี่ยแต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือว่าไปเมื่อกี้นะี่แหละวิในในการลงคลิปเนะี่ยโอ้เออหลายคนตายน้ำตื่นยอน,นนี่แหละเพราะว่าคือบอาเ,เดือนหนึ่งเช้าแล้วยอดนี่แหละทุกคนเพราะว่าใจหอนอยากมีคนติดตามหลายเนาะ เอออยากมียอดวิวไวๆอยากทานเกณฑ์ไวๆมันบ่เป็นไปตามนางวังก็เลยเลิกไปนะทุกคนนะครับความอดทนเราเนี่ยทนนำนะเรียบร้อยทุกคนได้บัญชีกูโก้แล้วแต่ยังบ่ทันมีช่องท่องอันนั้นนะ,นะ,นะ,นะยังบ่ทันมีช่องอัมือนยูทูบนะทุกคน <c oughs> เออเอออย่าเฝ้าดีใจอย่าเฝ้าดีใจเออ,อยังบ่ทันได้่องมาที่นี้ มาที่บัญชีกูเกิลนี่เนาะอ่ะเห็นบอด้านบนโอ้อยเอาขีดเขียนอาจจะ,ะไม่เห็นนะอ่ะทำไมครับไม่ไม่เดี๋ยวบิดปากกามากันอืมเนี่ยนี่้ขับไปที่บัญชีเขานี่มีโตเคเนี่กดเข้าไปป,ปุ๊บทุกคนสังเกตเห็นว่ามีคําว่าสร้างช่องเห็นปะเออสร้างช่องชนะ่องยูทูบนะบนช่องแนวอื่นนะเออช่องยูทูบนะเข้าไปที่สร้างช่องเพื่อไปสร้างช่องยูทูบของเขาวะนี้ป,ปุ๊บ แล,แล้วตั้งได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตั้งได้เลยในที่นี้นนครูจะใส่สื่อซ่องว่าช่องตอนนี้จะเป็นช่องกระมุกเนาะเออจะเป็นการใช้ชีวิตของกระมุกว่าใช่ไหมพอดีจะตั้งช่อง y ยูทูบให้กับอา่ามูคนหนึง่งอิรักกระมุกว่าใช่ไหอ่ะโอเคเอาตามเพื่อนว่าอิรักกมมับอ,อิรักเพราะมันอิรันที่เอออิรักกระมุกเพราะว่าอิรักกระมุกเพราะมันอิรักอิรันกันแล้วกันเออรักกัมมุก อิรักกมุกม,มันะเออถึงแล้วเนาะอิรักกม,มุกโอเคไปจากได้ช่องอิรักกม,มุกว่าสักอืมอ่ะอิรักกมุกก็อิรักกมุกเนาะอันนี้ยูสเซอร์ซื้อผู้ใช้โอเคเรียบร้อยแล้วทุกคนเนี่ยทุกคนลองสังเกตเบิ่งซื้อช่องอันนี้ซื้อช่องครูตั้งมาซื้อช่องอิรักกมุกเนาะเออตั้งให้มูฟ้ามูอยากได้ช่อง youtube ตัวนี้เอาหุบมาใส่หุบอันนั้นของเฮาอันนั้นเป็นครูท่องการจะโปใส่เถื่อ อัปโหลดทีหลังเพราะเดา๋ยเอารูฟันมาใส่โถลองใส่หรือจะใช้เลยก็ได้เนาะหลังจากนั้นก็กดสร้างนี่็แล้วทุกคนง่ายนิดเดียวกล้วยจ้าบอกอี๋วูวี่เท่าไหรอยังเันนี้ใส่หูฟันอ่ะใส่หูฟก่อนเนาะใส่หูฟันใส่หูฟันเดี๋ยวยางแล้วค่อยเปลี่ยนให้เปิดนล้วก็เปลี่ยนให้ทุกคนได้เห็นเนาะหูฟันรอคนนี้เนาะจะได้นหูฟันจะหูฟันจะก่อนเพื่อความสมบูรณ์แบบให้ทุกคนได้เห็นเออ่ โอเคมาแล้วเออโอเคอิรักกมุกง่ายอิรักกมุกเป็นรอแถวที่นี้โอเคกดสร้างซ่องเนาะอ่ะดกดเข้าไปสร้างซ่องนี่ปึง้งแค่นั้นเองอ่ะดกดเข้าไปไปึ้งไวหรือสร้างก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตของแต่ละทางแล้วเด้อบ่ดทีนี้เรียบร้อยคนได้แล้วซ่องยูทูบเห็นสิยากเลยเห็นว่เนี่ยซ่องยูทูบซ่องเข้าเลยขึ้นมานี่แหละนี่เออลืมไปบิ๊กประกาศทุกคน,เ,น,กนเห็นอ่ะบิ๊กตัวนี้ยินจะเห็นเนี่ย ได้ช่องแล้วนี่ยภูมิเนี่ยมาใช้เนี่ยยังบ่มีผู้ติดตามเห็นบ่ยังบ่ทันมีผู้ติดตามทีนี้วิธีการที่จะอัปโหลดวิดีโอเนาะนี่อัปโหลดวิดีโออยู่นี่เออลองลองอัพเพิ่มสักอันนึ่งก็จะจะบอัพเลยเนาะจะดูตัวอย่างมาเนี่ไปเลือกอัปโหลดวิดีโอปึ๊บอ่ามันจะให้เราเลือกดำเนินต่อยินดีต้อนรับสู่ยูทูบนั่นนี่นูน่นก็เปิดลากไฟล์วิดีโอมาวางก็ได้หรือจะกดที่เลือกไฟล์นี่ก็ได้เนาะเห็นมาเลือกวิดีโอมาได้เลยเห็นไหมจะยกตัวอย่างจะจะ บอน,บนยยั่นนะกูจะยกตัวอย่างเอาวิดีโอเสนออันตัวนี้อย่างได้ตัวอย่างให้ทุกคนได้เบิ่งนะเดี๋ยวจะบอนั่นแท้เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้เนาะตัวนี้ก็ใส่ชื่อหัวข้อของคลิปวิดีโอชื่อวิดีโอคำอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอกดทัดไปแล้วก็เน็ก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  f i n i s จบนะทุกคนง่ายนิดเดียวอันนี้จะบอัพโหลดนะตัวอย่างให้เบิ่งนื่อได้เออตัวอย่างอัพโหลดอืมอ่ะมันไปแล้ววันเออไปหรือเว้ย เออยกเลิกยกเลิกยกเลิกก,ลการอัปโหลดจะให้เพิ่นอัปโหลดเองเดี๋ยวจะสอนเพิ่อนทีนี้วิธีการสร้างรายได้ทุกคนเห็นไหมาที่เบิ่งซ้ายมือมันจะมีเขาว่าสร้างรายได้ปึ๊บนี่สร้างรายได้มันก็จะมีเงินไขของมันเนาะเนี่ยรวมเป็นพาร์ทเนอร์เข้าร่วมโปรแกรมพาร์ทเนอร์ YouTube เพื่อสร้างรายได้การสนับสนุนสำหรับครีเอเตอร์หรืออื่นๆอ่าเห็นไหโอ้มีมีสตูดิโอทีมมือีิโอเค มันจะมีเงินไขนะทุกคนนะมันจะมีเงินไขนะเอ๊ะอย่างเข้าร่วมเนี่ยคุณสมบัติของมันเนี่ยเนาะเห็นไ่มเออต้องมีการถับชมวิดีโอของเขาใน YouTube 4,000ชั่วโมงศอา่าถ้าเป็นอ่ยอดผู้ติดตามก็ต้อง1,000งนเห็นไ่มทุกคนสังเกตเห็นไ่มต้อง1,000คนติดตามหรือว่า4,000วิวถ้าเป็น y o ยูทูปช็อตอ่ายูทูปช็อ t ก็ต้องเป็น10ล้านวิวเออก็ธรรมดาเลยทุกท่านเลย บ่ธรรมดาอีเดียเนี่ยมันยูทูบช็อตต้องสิบพันสิบล้านวิวนี่จะสามารถเปิดสั่งลราได้ได้นะเออว่ามันง่ายหรือ่น้องเนี่ยถามว่ามันยากามันก็นยากเลยเออแต่ว่ามันก็มีคนเท็ดได้เนาะเขาเท็ดได้เขาก็ต้องเท็ดได้เดี๋ยวอดทนต่ออ,อะไรก็ได้เนาะนี่แหละทุกคนง่ายๆอ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับทุกๆคนในคลิปนี้เนาะเออเฮียฮ่าปาร์ตี้กันไปเนาะแต่ว,ว่านี่แหละ ผี้ชารครับจะเป็นคนที่สอนแล้วกบบนีืออารมณ์ขันไปดําอารมณ์ดีอารมณ์ดีทุกคนบอต้องเสียเยยรียกเออเนาะง่ายว่าทุกคนง่ายเ่าที่จริงมันบอดพอห้านาทีแต่นี่ผู้ต้องจำแนะนําอธิบายยืดเยื้อยาวนานซื้ออยากให้ทุกคนเข้าใจแจ่มแจ้ง,งจริงห้านาทีบอดสร้รางยูทูบอุ้ยว่ายากพอโอเคสำหรับวินีดอเมริกอนเนาะ ไปลองกันบ้างทุกคนแได้ว่าคนใจทักมาถามไหนโอรมาหาได้เนาะโอเคฝากช่องมาด้วยติดตามแนะ่ช่องใหม่ช่องใหม่เนาะอยได้ลงคลิปดีๆสละประโยชน์ให้ทุกมือเนาะอย่าลืมกดติดตามที่เบื้องขวามือมีคำว่ากดติดตาม